สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นะครับนัดจะพาชมรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ Eco Car นะครับกับคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นพิเศษนะครับคันนี้ หนึ่งจุดสอง Limited Edition นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์ สามหมื่น กิโลนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ คันนี้นะครับตัวรถนะครับยังมีรับประกันนะครับ warranty ศูนย์มิตซูนะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึง ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งถูกจากรถใหม่นะครับถึง สองแสนห้าพัน บาทเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้านะครับประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับ ดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า Mitsubishi Mirage นะครับรุ่นพิเศษนะครับคันนี้ หนึ่งจุดสอง Limited Edition นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านนอกกันเลยนะครับ ระบบไฟหน้านะครับที่ได้มานะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ด้านล่างนะครับตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมนะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ กันชนหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ กระจังหน้านะครับรังผึ้งนะครับสีดำนะครับขอบกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีทูโทนนะครับสีแดงนะครับหลังคาสีดำนะครับรุ่นพิเศษของเขานะครับ หลังคาจะเป็นสีดำนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยสีดำนะครับสิบห้านิ้วนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ มาพร้อมสเปคยาง หนึ่งเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า เลยนะครับ แม็กสีดำดุๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับลายกราฟิกนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ประตูหน้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สามารถนะครับ ปลดล็อกล็อกรถได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นเบรกดำนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ลายกราฟิกนะครับ ถัดมานะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ กันชนหลังสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ สปอยเลอร์หลังสีดำนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ถัดมานะครับ มาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ สวยมากเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในตัวรถกันต่อนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันต่อนะครับ แผงประตูนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black นะครับ มือเปิดด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะสี two-tone นะครับ สีแดงตัดด้วยสีดำนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ เอกสารนะครับ สมุดรับประกันคู่มือการใช้อยู่ครบนะครับ คันนี้กุญแจสองชุดเลยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ภายในนะครับ ใหม่มากนะครับคันนี้ ถัดมานะครับ ด้านหลังนะครับ สภาพเบาะนะครับยังคงเดิมนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ เบาะสีทูโทนนะครับ สีแดงตัดด้วยสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับ สวิตช์ตัวควบคุมกระจกนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ แบบไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ปรับขึ้นลงด้วยระบบออโต้นะครับ ก็จะมีตัวปลดล็อกล็อกรถนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีตัวควบคุมนะครับ ระบบการเตือนการชนรถคันด้านหน้านะครับ ระบบการ บังคับการทรงตัวนะครับ การลื่นไถลนะครับ ก็จะมีถัดมาก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับ ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาด้วยไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มกด Start Engine นะครับ ตัวนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ลูกค้านะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ แอร์แบ็กสองใบนะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับ ส่วนแอร์นะครับ ก็ยังเป็นระบบปรับนะครับ แบบ manual นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ ซี วี ที นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับ ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ